จ้าอันนี้ก็มาถึงสวนแล้วนะคะพอดีอัน ยอดพันธุ์ ตัวซากุระไว้พี่เพ็ญตัดมาจากสวนหลังบ้านนะคะ สวยๆเลยค่ะกำลังแบบ ยอดกำลังน่าปลูกเลย อันนี้พี่เพ็ญจะมาปลูกใน ร่องขาหยวกของพี่เพ็ญเนาะพี่เพ็ญเพิ่งขยายขาหยวกมาใหม่ เนี่ยค่ะพี่เพ็ญขุดหลุมไว้แล้ว ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ว่าหลุมจะยังไงอะไรยังไงไม่ต้องไปซีเรียสเลย ปลูกอย่างเดียวเลยค่ะ เดี๋ยวเพนจะสาธิตให้ดู ก็พี่เพนส่วนมากจะตัดมา ยอดเขายอดของตัวยอดมันนะคะแล้วก็มีลำต้นท่อนที่สองต่อจากยอดตัวนี้ด้วยค่ะเพราะพี่เพนเสียดายถ้าบางอันก็ พี่เพนจะเอามาสองแบบ อันนี้เพนใส่ไปเลยสองยอดเลย ยอดพี่เพนเยอะเนาะใครไม่มียอดก็ใส่ยอดเดียวพอ ง่ายๆแค่นี้แหละค่ะโดนฝนทีก็เงยขึ้นแล้ว ที่พี่เพนทำอย่างนี้ก็คือ <laughs> ขี้เกียจตัดหญ้า <laughs> โอ้ยตัดหญ้าไม่ได้ธรรมดาเด้อค่ะเพราะว่าพี่เพนไม่ได้ใช้ อะไรนะ ไม่ได้ฉีดยาฉีดไรนะพี่เพน ปลูกแบบธรรมชาตินี่ค่ะที่ท่อนที่สองนี่ ท่อนที่สองปักลงไปเลยค่ะ จริงๆขั้นตอนการปลูกมันก็มีอีกวิธีหนึ่งนะคะถ้าปลูกพวกนี้แต่อันนี้พี่เพนไม่ได้หวังหัวนะจ๊ะ เพราะพี่เพนหวังยอดพันธุ์เผื่อตลาดเปิดเหมือนที่บอกไปแล้วอ่ะ ถ้าตลาดเปิดพี่เพนก็จะได้แบบ ตัดยอดไปจำหน่ายเลยแล้วก็ช่วงแล้งพี่เพนก็จะได้แบบ ลงระบบน้ำหยดแล้วก็ปลูกซากุระเป็นร่องแล้วก็ใส่น้ำหยดให้คือ เขมรเขาบอกให้สนำหน่อย นี่ค่ะ ตัดยอดมาอย่างงามเลยเดี๋ยวพี่เพนจะพาปลูกเนาะ ก็ไม่ยากเลยขั้นตอนปลูก แต่ต้องใช้ความอดทนนิดนึงแดดนะคะ แดดร้อน ต้องผ่านพี่เพนไม่เคยเลยไอ อะไรนะ สมัยแต่ก่อนนะ ไม่เคยเลยค่ะอย่างนี้ <laughs> ทำเกษตรไปทำไปทำมาชอบปลูกมะพร้าวชอบก็เลย นี่แหละค่ะได้มา ทำเกษตรแล้วไม่มีใครอยู่บ้านด้วย ไม่อยากทิ้งบ้านแม่สั่งเสียไว้อย่าทิ้งบ้านนะลูก จ้าก็อยู่ ตามคำสั่งของแม่เลยแล้วมีความสุขด้วยค่ะ ทำไปเรื่อยๆหาคนงานก็ยากค่ะไม่ต้องกังวลหายากกับปลูกเองนี่แหละ ทำเองไปเรื่อยๆช่วงนี้ต่างคนต่างงานเยอะค่ะเขาไม่ค่อยมีใครรับจ้างกัน ก็ได้แต่ช่วยตัวเองค่อยๆทำค่ะได้แค่ไหนแต่ก่อนพี่เป็นจะซีเรียสมากเลย หาคนช่วยคนงานไม่ได้อู้เป็นเรื่องเป็นราวเครียดใครนัดแล้วไม่มาอู้แบบเครียดอะ เคร่งเครียดอะ <laughs> แต่เดี๋ยวนี้ล่ะคะ ไม่มาก็ไม่เป็นไรค่ะ ตังพี่เพนก็จะได้เหลือ แต่ก่อนโอ้ยทำไมพี่เพนเครียด เครียดอะไรขนาดนั้น เครียดอุ้ยโทษโทษเครียดแรงมากเลยถ้าใครไม่มาเนี่ย ถ้าใครรับปากแล้วเขาไม่มาช่วยไม่มารับจ้าง เพราะเรากำลังหาตัวช่วยเนาะ เขาไม่มาก็ทำให้เราแบบโอ้ยหงุดหงิด เอ็งไม่รักษาสัญญาเลย เอ็งทำไมเป็นคนอย่างนี้โมโหเขาอีก ทุกวันนี้สบายๆใครมาก็ได้ไม่มาก็ได้จะหาคนไม่ได้เลย <laughs> พูดง่ายๆทำเองซะดีกว่า ทำเองซะดีกว่าเนาะ ไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละค่ะ เดี๋ยวเวลาเขาแตกยอดมานะคุณเอ้ยคลุมแปลงเลยแต่ไอ้นี่ก็คือปัญหานิดหนึ่งก็คือ มันจะคลุมแปลงก่อนหรือว่าหญ้าจะออกก่อนแค่นั้นแหละค่ะ การที่ทำช่อง YouTube นี่ดีมากๆเลยนะ เพราะเป็นทำงานวันๆหนึ่งไม่ได้คุยกับใครเลย เดี๋ยวจะเป็นโรคซึมเศร้าซะแล้ว ยิ่งตอนนี้โควิดเยอะด้วยทีนี้พอมีช่องเป็นของตัวเองเนี่ยได้คุยกับ น้องๆพี่ๆทั้งหลายเนี่ยได้ มีคอมเมนต์มาบ้างเอ้ยมีกำลังใจตัวดีด้วย ต้องกลัวซึมเศร้าเลยทีนี้ แต่ก่อนโอ้ทำแต่งาน ไม่มีใครคุยด้วยเลย มีน้องคนหนึ่งคอมเมนต์มาพี่เพน หอบเลยนะพี่เพน <laughs> หายใจแรง ทุกวันนี้ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายด้วย นี่เป็นไง โอเคเลยก็ปลูกไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละค่ะเดี๋ยวก็สำเร็จขอโทษนะเพนใช้เท้าเหยียบนิดนึง เดี๋ยวเพนให้ดู นี่ เดี๋ยวถ้าเขาโดนฝนนะเขาจะดีดตัวขึ้นเลย มันเทศเป็นพืชทนแล้งเนาะแล้วเขาจะมหัศจรรย์มากเลยค่ะ แป๊บเดียวไม่ต้องกังวล เขาจะดีดตัวขึ้นเลยแหละ เดี๋ยวพี่มันจะ เอาอีกหอบให้ได้ยินอีกแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเอาต้นพันธุ์ก่อนนะจ๊ะ ยาวไปเลยจ้า ตกยังไงก็เดี๋ยวค่อยมาเก็บเนาะ ตะกร้าจะหักบ่นอ หิ้วมือเดียว ยูทูบเบอร์จำเป็นนี่ ไม่เคยมีความพร้อมสักอย่างหรอก เดี๋ยวไอ้นู่นหาย เดี๋ยวขาตั้งกล้องหายเดี๋ยวไอ้นี่หายไอ้นั่นหาย ชืบ ก็เรียงไว้ก่อนเดี๋ยวเพนจะหยิบทีหลัง พี่เพนจะใส่หลุมละ2นะจ๊ะ เอาแบบยาวๆไปเลยมันจะได้เลื้อยทันหญ้า ที่ตัดมายาวๆเพราะพันเราเองไง ทันไม่ทันก็ต้องทันน่ะ ให้มันคลุมหญ้าไปเลยค่ะ ตัดสั้นๆมันก็ใช้เวลานานหน่อย แบบเนี้ย ทันหญ้าแน่นอน ธัญเรศรามรงค์ เย่ นะคะ เพลินดีตอนนี้ก็เดี๋ยว ตอนนี้เวลา10 จะ 17แล้วนะพี่ จะ 17แล้วนะคะ คุณพี่เพน พี่เพนยัง ของยังเต็มสวนอยู่เลยยังจัดการอะไรไม่ได้สักอย่างเลย ไม่เป็นไร ถึง17พี่เพนก็กลับบ้านได้18แต่ส่วนมากเพราะพี่เพนเพิ่งมาตอนบ่ายจะบ่าย 3แล้วค่ะอย่าคิดว่าเป็นพี่เพนขยันนะพี่เพนเพิ่งมาตอนบ่าย 3ทำไปเรื่อยเปื่อยของพี่เพนแหละ เขมรเขาเรียกเรียไว้ค่ะโรยโรยไว้เรียเรียไว้ เรียเรียไว้เลย เพราะว่า ได้หยิบทีละชิ้นแล้วเวียนหัว ปกติพี่เพนจะตื่นวิ่งตอนเช้านะ ไม่ได้วิ่งเลยเลยจะต้องฉีดวัคซีนตอนไหนเนี่ย เดี๋ยวต้องออกกำลังกายใหม่แล้วพี่เพนเนี่ย ไม่ไหวไม่ไหว ทุกคนต้องออกกำลังกายนะจ๊ะ โอ้ อาราอารามไปหมดเลยเรียงไว้ก่อน เรียงไว้ก่อนแล้วเสียบทีหลังมันง่ายเนาะ พอดีไม่ใช่อะไรหรอกพี่เพนถือกล้องด้วยไง ก็เลยเรียงไว้ เรียงไว้หลุมละ2ยอดนะครับ ไม่พอไปตัดมาอีกครับตอนนี้ยอดไม่ได้ขายเลยครับ โควิดไม่ได้ไปตลาดเลย โควิดทำให้คน แย่กันทั่วหน้า ไงก็รักษาสุขภาพกันนะคะ แย่ไม่เป็นไรหรอกขอให้สุขภาพเราดีแข็งแรงปลอดภัยจากโรคก็โอเคเนาะ ช่วงนี้ก็ได้แต่ทำใจ ก็ติดหนี้นะตั้งแต่เขาช่วยตอนแม่ป่วยยังใช้เขาไม่หมดเลยพี่เพชรน่ะ ตอนที่แม่ฟอกไตอ่ะ ตอนนี้ก็นี่แหละ หวังว่า จะหมดโควิดเร็วๆเพราะ พี่เพนมีระบบน้ำหมดแล้วค่ะพืชพี่เพนพร้อมที่จะขายต้นพันธุ์พร้อมที่จะ ปลูกข้าวโพดปกติข้าวโพดพี่เพนเนี่ยปีฝนเนี่ยพี่เพนจะได้เงินเป็นหมื่นเลยนะเพราะว่าอุปกรณ์พี่เพนพร้อมแล้ว คือสามารถผ่อนหนี้นะได้สบายๆแต่นะก็ใจดีมากเลย แต่ทีนี้มันโควิดเนาะก็ทำยังไงได้ ได้แต่ให้โควิดมันหมดไปก่อน โอ้ขุดหลุมได้เจ๋งแท้ขุดหลุมได้เยอะจนงั้น ยังเหลืออีกตั้งเยอะ อู้ดูเรียงเต็มเลยเขียวขจีเอ้ยม่วงเลยเต็มพื้นที่เลย อ้อยังมีต้นพันธุ์เก่าอยู่ตรงนั้นอีกเดี๋ยวเอามาฝัง ข้างบนก็ใช้หน่อพันธุ์สวยๆหน่อย ไอ้นั้นหน่อพันธุ์ต้นพันธุ์ยอดพันธุ์เหลือจากการขาย นะ เมื่อหลาย อาทิตย์ที่แล้วรากเขายังโอเคเพียงก็เลยเอามา นี่พอปลูกไปเป็นไงคะสีเดี๋ยวต่อไปนะจะเห็นตรงนี้เป็นสีม่วงทั้งแถบเลยค่ะโอ้ความสวยงามจะมาแล้วทีนี้ โอ้โหพี่เพชรว่าสวยแน่นอน มันต้องคลุมหญ้าก่อนแน่นอนเลย อยากให้มันคลุมหญ้าเร็วๆเพราะนี่แหละคือปัญหาของพี่เพชรคือการตัดหญ้านี่แหละค่ะแล้วตัดวันนั้นเองดูดิ แปลงขายหยวกขึ้นมาอีกแหละ เร็วมากเลยแต่ว่า เราไม่ใช้เคมีเราก็ต้องทำใจเนาะ เดี๋ยวต้องหาตัวช่วยหน่อย สำคัญไหนตัวช่วยก็หายากยาก ต่างคนต่างมีงาน ถ้ามีใครรับจ้างประจำ อาทิตย์หนึ่งสัก2 วันมาช่วยพี่เพนอย่างเงี้ยโอ้จะมีความสุขมากเลย พี่เพนก็ไม่ได้มีตังค์จะจ้างเยอะนะคะแค่อาทิตย์ละ ค่าแรง300ใช่ไหมพี่เพนจ้างอาทิตย์ละ600ก็พี่เพนจะกินอาทิตย์ละ400อาทิตย์หนึ่ง4,000พี่เพนก็พอจะหาเงินได้อยู่ให้ช่วยเด็กทำงานจะได้ไวขึ้น แต่ทีนี้มันอย่างว่าแหละเนาะ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะพี่เพนฟังพี่เพนบ่นทำไมเนี่ย โอเคเดี๋ยวเขาปลูกกันเด้อค่ะ สวยงามมากเลยเดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูตอนที่เขาโดนฝนแล้วเขาจะยอดเขาตั้งขึ้นเนาะ เดี๋ยวเพนจะลงคลิปให้ดูตอนนั้นนะ ก็ตอนนี้พี่เพนก็ขอบคุณจ้าที่ติดตามนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่เพนด้วยสวัสดีจ้า